เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟออิมอ นะฮะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม Pocket Warrior กันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการสุ่มติดต่อกันเนี่ยเกือบหลักร้อยครั้งแล้วนะครับก็ได้มีน้องๆนะครับหลายๆคนนะฮะที่ อยากจะรู้นะครับวิธีการหาตั๋วสุ่มนะครับหาเหรียญสุ่มเนี่ยหาจากไหนได้บ้างนะครับหายังไงให้ได้ไวๆแบบพี่บ้างนะฮะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ list วิธีทั้งหมดที่ใช้ในการหาตั๋วสุ่มของผมไว้แล้วนะครับว่าจะมีวิธีไหนบ้างและวิธีไหนเนี่ยที่สามารถหาได้ไวๆได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนกันเลยนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะอ่าวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่หนึ่งเนี่ยคือลงชื่อทุกวันนะครับนี่ครับที่รูปดารุมะตรงนี้นะครับซ้ายมือนี่นะฮะนี่หุ่นดารุมะตรงนี้เลยคลิกเข้าไปเลยฮะนี่ลงชื่อทุกวันเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์โอกาสนะครับที่จะได้นะครับเหรียญสุ่มนะครับหรือว่าตั๋วสุ่มนั่นเองอ่าอย่างอันนี้นะครับ วันที่สามนะครับ login สามวันเนี่ยก็จะได้เหรียญลุงมาเลยเห็นไหมครับโอ้แจกกันเหรียญลุงเลยนะครับไม่ใช่แค่เหรียญเงินนะครับนี่เขาแจกเหรียญลุงเลยนะครับเนี่ย ดารุมะนะครับหนึ่งอันนะครับก็จะได้จากตรงนี้นะครับแล้วแต่ว่ามันจะสุ่มให้เรานะครับบางทีนะกดปุ๊บก็ได้เลยนะครับก็แล้วแต่วันนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้อาทิตย์หนึ่งประมาณสักสองเหรียญนะครับอ่าตีไปสองเหรียญต่ำๆนะครับที่เราจะได้จาก ดารุมะตรงนี้นะฮะอ่าวิธีต่อไปวิธีต่อไปเนี่ยเราจะได้จากการขยายการต่อสู้นะครับขยายการต่อสู้เนี่ยมันดียังไงนะครับนี่ครับ แนะนำนะครับใครที่เพชรไม่เยอะนะครับให้ลงแค่สองอันนี้นะครับเนี่ยสิบสิบเพชรนะครับกับยี่สิบเพชรพอนะครับโดยสิบเพชรเนี่ยเราจะได้บวกหนึ่งคะแนนนะครับยี่สิบเพชรได้บวกหกคะแนนนะครับอันนี้เนี่ยมันใช้เพชรเยอะถ้าใครที่เพชรจำกัดหรือว่าเพชรไม่เยอะเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปลงก็ได้นะฮะไอ้ตรงอันสุดท้ายเนี่ยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลนะครับนี่ก็คือ ทุกวันเนี่ยเราจะได้โปเกบอลนะครับนี่เห็นไหมสองอันฟรีๆแล้วนะครับแล้วเราก็จะได้จากนี่ฮะ อ่าอันนี้คือผมรับไปแล้วนะครับดูไม่ได้นะเนี่ยอย่างอันนี้นะครับถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนนนะอันนี้ผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับแรกๆเนี่ยมันก็ใช้แค่ไม่กี่คะแนนนะครับอันนี้เราก็ขึ้นมาเรื่อยๆวันละนิดวันละหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้อีกประมาณวันละเลยนะครับอันนี้ผมได้วันละเลยนะครับเพราะว่าคะแนนเนี่ยมันถึงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของขยายการต่อสู้เนี่ยจะได้วันละหนึ่งตั๋วนะฮะนี่ตั๋วส่วนมากเนี่ยเป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินในการสุ่มนะฮะสำหรับตรงส่วนของขยายการต่อสู้นะครับวิธีต่อไปวิธีต่อไปเนี่ยอันนี้เนี่ยเราต้องตั้งเวลาไว้หน่อยนะครับนี่ครับก็คือมอทั้งเซิร์ฟนะครับตรงนี้เนี่ยมันดียังไงนะครับมันดีตรงที่ว่าเราสามารถซื้อเหรียญสุ่มเนี่ยอย่างสมมุติเหรียญหนึ่งเนี่ยเราต้องซื้อสองร้อยสี่สิบแปดเพชรใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราซื้อได้ได้ในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเพชรเท่านั้นเองนะครับประหยัดไปเนี่ยอาจตีไปสักสิบเหรียญเนี่ยเราประหยัดไปเกือบห้าร้อยเพชรแล้วนะครับถือว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับ ยี่สิบ เหรียญเนี่ยประหยัดไปเกือบ หนึ่งพัน เพชรเลยนะฮะเนี่ยครับอย่ามองข้ามนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนเวลาตรงนี้เนี่ยเราก็ดูเอานะว่ามันรีส่วนมากมันรีกี่โมงนะครับส่วนของไอ้ตรงมอทั้งเซิร์ฟตรงนี้นะฮะเนี่ยครับเราก็กะให้พอดีนะครับแล้วเราถ้าเรามีเพชรเนี่ยเราก็มาซื้อเก็บไว้นะฮะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเข้ามาที่หมุนไข่นะครับตรงนี้เลยฮะนี่หมุนไข่นะครับแล้วเรากดซื้อตรงรูปบวกข้างบนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นราคาเพชรปกติที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือสองร้อยสี่สิบแปดเพชรนะครับต่อหนึ่งเหรียญสุ่มนะครับเหรียญเงินนะครับเนี่ยถ้าเราซื้อไม่ทันนะครับแต่ว่าเพชรเราเหลือเนี่ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะฮะสามารถเอามาซื้อเหรียญสุ่มตรงนี้ได้นะฮะโอเคต่อไปนะครับวิธีต่อไปเนี่ยก็คือได้จากแพ็ค power นั่นเองนะแพ็ค power คือไหนนี่ครับซ้ายมือตรงนี้นะครับผมปุ๊บ อ่านี่ครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆเลยครับเนี่ยอย่างสมมุติ บี พี นะครับถึงพลัง แปดหมื่น นะครับนี่เราก็จะได้เหรียญลุงนะครับหนึ่งเหรียญแล้วก็โปเกบอลด้วยนะครับระดับสูงนะครับหรือว่าไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับเราก็จะได้เหรียญเงินนะอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม หรือว่าไปถึง สามหมื่น นะครับนี่ก็จะได้เหรียญเงินสองเหรียญนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยได้อีกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับถ้าแรกๆเนี่ยเรารีบๆปั้นพลังนะครับให้ได้สูงๆเลยนะครับ เนี่ยก็จะได้อีกประมาณเกือบเกือบสิบเหรียญเลยแหละสำหรับแค่เฉพาะตรงนี้นะเนี่ย สักประมาณ ห้าหก เหรียญนะประมาณนั้นนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะมันได้ฟรีนะครับมันถึงดีนะ <laughs> อ่าต่อไปครับเข้ามาที่ภารกิจนะครับวิธีต่อไปเนี่ยนี่ครับภารกิจนะครับแล้วคลิกมาดูนี่ครับเห็นไหมท้าประลองนะครับเทรนเนอร์ห้านะครับสำหรับ dungeon ระดับยากบทที่ สามถึงห้า นะครับเนี่ยเราก็จะได้เหรียญเงินฟรีนะครับหนึ่งเหรียญนะก็แล้วแต่ว่าภารกิจมันให้ทำอะไรนะครับเนี่ยเห็นไหม หรือว่าใครอยากได้โปเกบอลนะครับเนี่ยครับก็มีโปเกมอนใดๆห้าร้อยตัวนะวิธีที่ให้ได้โปเกมอนเยอะๆผมก็ได้ทำบอกไปแล้วนะฮะเนี่ย ก็ได้โปเกบอลเอาไว้จับนะครับเนี่ยก็อยู่ตรงส่วนภารกิจตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าภารกิจเนี่ยมันให้ทำอะไรนะครับเราก็แค่กดคำว่าไปยังนะครับเดี๋ยวมันจะพาเราไปเองนะครับแล้วเราก็ทำตามที่มันบอกนะครับก็จะได้แล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินในการสุ่มนะฮะ ตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างง่ายนะฮะกิจกรรมต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมพวกแลกเปลี่ยนต่างๆเลยนะครับที่เวลาเซิร์ฟหรือทางเกมเนี่ยมีให้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟของผมเนี่ยกิจกรรมได้หมดไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับไม่มีตัวอย่างให้ได้ดูกันนะครับแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบว่าให้ลงด่านผจญภัยนะครับหรือว่าเคลียร์ด่านผจญภัยนั่นเองแล้วมันก็จะมีสุ่มพวกเหรียญตาพวกอะไรพวกนี้มาให้นะครับแล้วเราก็เก็บเหรียญตานะครับได้เท่าไหร่เท่าไหร่สามารถเอาไปแลกเหรียญลุงเหรียญเงินหรือไปแลกตัว เอส เอส อาร์ กล่อง เอส เอส อาร์ กล่อง เอส อาร์ Shiny อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆนะพวกกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะก็จะได้ค่อนข้างง่ายนะครับ หรือว่ากิจกรรมคูปองนะครับที่ให้เราทำการกดหมุนนะครับหมุนไอเขาเรียกว่าอะไร หมุนวงล้ออ่ะเออของผมไม่มีแล้วนะครับเซิร์ฟผมนะหมุนวงล้อนะครับแล้วก็จะได้เป็นคูปองมานะครับแล้วก็เอาไปแลกนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้เหรียญนะครับจากที่ผมเล่นมากิจกรรมที่แล้วนะที่แบบว่าเล่นบ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้มาประมาณสามเหรียญสามเหรียญลุ้งเลยนะครับที่สุ่มไปเมื่อ อี พี ก่อนๆนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้เกือบสิบเหรียญลุ้งอ่ะตรงนั้นก็ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะไอ้พวกกิจกรรมแลกเปลี่ยนเนี่ยอ่าต่อไปนะครับเป็นวิธีที่ได้เหรียญสุ่มหรือว่าตั๋วสุ่มนะครับเยอะที่สุดในเกมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับก็คือที่ประจนภัยนั่นเองนะประจนภัยเนี่ยเนี่ยครับมันก็จะได้อยู่สองแบบนะก็คือได้จากกล่องครบดาวนะครับกล่องครบดาวคือไหนมาที่ทั่วไปนะครับเนี่ยแล้วก็ดูนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้นะอันนี้ได้เป็นเพชรได้เป็นโปเกบอลนะครับนี่แล้วก็บางอันเนี่ยเห็นไหมกล่องอย่างครบยี่สิบสี่ดาวนะสะสมเล่นประจนภัยให้ครบสามดาวถ้วนเนี่ยทุกอันเนี่ยเราก็จะได้นะครับเห็นไหมเหรียญโปเกมอนนะครับเหรียญจับโปเกมอนหรือตั๋วสุ่มนั่นเองก็จะได้เป็นเหรียญเงินนะครับฟรีๆมาเลยนะฮะแล้วก็วิธีที่สองเนี่ย เราจะได้จากไหนครับเนี่ยครับเข้ามาที่ระดับยากนะครับระดับยากเนี่ยเราก็จะได้จากตามพวกนี้ครับที่เวลาเราผ่านด่านนะครับแล้วเราก็กดเข้าไปสู้นะครับเหมือนจับโปเกมอนเลยนะฮะถ้าพอเราชนะตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นเหรียญเงินมานะอ่ะหลายๆคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับอย่างสมมุติเนี่ยผมเคลียร์ด่านไปแล้วนะครับเราสามารถเข้ามาเอาได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญเงินตรงนี้นะครับอย่างสมมุติเนี่ยเราเคลียร์ด่านไปแล้วใช่ไหมแล้วมันขึ้นเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเราคลิกไปปุ๊บมันไม่สามารถเอาเอาได้อีกรอบนะครับมันจะเขียนว่าผ่านด่านหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ refresh นะครับแล้วก็นี่ครับคลิกเข้ามาที่ด่านหนึ่งนะครับแล้วกดกวาดล้างเลยครับ นี่กดกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับจนมันเขียนว่า refresh ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีแสงสว่างตรงนี้นะครับให้เราเข้าไปจับซึ่งการจับครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะใช้พลังงานนะครับหรือว่าซูชิเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับด่านละหกสิบอันเลยนะครับนี่อย่างอันนี้เนี่ยปุ๊บ ด่านสามนะครับอ่ะแล้วก็คลิกที่ด่านสามแล้วก็กวาดล้างครับซึ่งมันจะรีให้เรานะครับไม่แน่ใจว่าจะได้ตอนไหนนะครับขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งบางวันเนี่ยผมก็ได้ประมาณห้าเหรียญเลยนะครับบางวันก็อาจจะได้หนึ่งเหรียญบางวันก็ไม่ได้เลยก็มีนะฮะ อันนี้ด่านที่แปดนะเดี๋ยวผมทำให้ดูไปเลยนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับอาจจะมีสักเหรียญแหละที่มันจะขึ้นให้นะฮะ อ่าอย่างผมไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็ไปที่บทที่สองต่อครับเนี่ยเราก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับยิ่งเราผ่านด่านเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ ลุ้นตั๋วสุ่มได้มากขึ้นเท่านั้นนะฮะนี่มาที่ด่านสี่ครับ กดกวาดล้างเลยฮะ ปึ๊บมันค่อนข้างที่ออกยากเหมือนกันนะครับใช้หลักสูตรเดียวกับการจับโปเกมอนตามด่านนะครับที่มันมีให้นะฮะ อันนี้ด่านเจ็ดนะฮะ อ่าก็ไม่ออกเลยนะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่วันนะครับถ้ามันได้บ่อยๆมันก็จะโกงเกินไปนะแต่แนะนำครับอันนี้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณสิบกว่าเหรียญเลยนะครับเพราะว่า สัปดาห์หนึ่งเนี่ยผมตกอยู่ที่ประมาณผมใช้วิธีทั้งหมดที่ได้กล่าวไปนะไม่ได้ใช้แบบพวกกองทุนหรือใช้เพชรซื้ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามสิบตั๋วนะครับแล้วก็ใช้เพชรซื้ออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เหรียญนะครับก็จะได้สุ่มสามสิบครั้งแล้วนะฮะต่อหนึ่งสัปดาห์นะครับก็สามารถเอาวิธีของผมเนี่ยไปใช้กันได้นะฮะ ไม่ห่วงนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับใครที่อยากรู้วิธีอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีวิธีไหนมาสอนอีกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำการสอนอีกนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ